สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนเด้อจ้าสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เคารพและหักแพงบ่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศ ทุกหมองทุกบ่อนเนาะมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่ต้าพี่น้อง น้องเม็ดสิมาเก็บเห็ดเพืองที่เฮา
สบายดีป่ะลุง
ปลูกไว้พี่น้องก็แม่นเอาเพืองมาแต่หน้าเพืองมันเกิดเห็ดแล้วเฮาก็เอามา
แมน แมน
อันป่องไว้เห็ดเพืองออก เนี่ย
นี่
เด้ป้า มันออกอยู่พื้นโห
ออกอยู่ลุ่ม
อือหือ เห็ดเพืองออกแล้ว บ่เอากระโบกมันเด้อ ให้มันจงไว้ให้มันออกอีก หายื่นอ้าวมันเอาทางกระบอก
นี่
ยื่นยื่น ยื่นโชคหน่อย เก็บแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดที่เราปลูกไว้
เขาอันนี้ขังไว้ข้างใน
เออเอาแต่ขามัน ขามันโบกมันเอาไว้ให้มันออกอีก เออแบบนั้นละ สองดอก สามดอก อืมมันหักออกเริ่มออกครั้งแรกเลย
นี่
สี่ดอก มันหักออกครั้งแรกพี่น้อง เออเขาก็เก็บขึ้นมาแต่หน้าแม่น ดอกดำมันก็สิดอกใหญ่กว่าดอกขาวเด้
นี่เห็นแล้ว
สี่ดอกแล้วจ้า
เก็บเห็ดเฟืองปะลุงนี่ดอกนี้
ห้าดอกแม่นเก็บเห็ดเพือง เห็ดเห็ดอย่างอื่นบ่ออกก็เห็ดเพืองเอาละเออ
นี่
หกดอกสองสี่หกดอกแล้ว
เบิดแล้วบ่
สนไว้
อันนั้นเป็นค้อนนิ้วดิ
เออมันเออมันออกในข้างคอนงิ้ว
อืม
ส้นเข่าโบกมันนะไอ อืมโบกไว้
ทุบขึ้นนี่แหละ
หกขึ้นไว้โอ้ได้หกดอกสองสี่หก
เนี่ยลูก
ซกแสบ
ค้อนค้อนนิ้วเขาอยู่ในนี้
นี่พี่น้อง ปลูกไว้ หกดอก
ไปลูกไป
จีป่นจีเห็ดแจว
ไปขึ้นขึ้น กลับมา
จีเห็ดแจวพี่น้อง
น้ำหกหัมันตัดหัเนาะ
อือหือ มันพันออกลายเด้มันน่าก็แค่อันนี้
มัน
เริ่มออก
มันสุ่มนี่แล้ว
แม่มันสุ่ม ปัดดำหน้าเนี่ยก็สิได้ออกลายอยู่ดอกพี่น้อง
เปล่าเปล่า
เม็ดเพิ่นกวาดเพื่องออกมาจากคอกงัว มันก็สิฮบ
เอายืนลูกสิฮุบเขานี่
นี่ มันสิฮบขึ้นใส่อัน
ยืน ยืนเด้อ ถูกเป็นน้ำไม่ทั่วไปลูก
มันสิฮบขึ้นใส่อันอันนี้แหละหมองเขา อันอัน
ฮุบขึ้นไว้
เก็บเห็ดเพือง
ให้มันเกิดเฟืองเกิดเห็ดเฟืองอย่าออกลูกคัน
แม่ อย่ามาลูกอย่ามา โอ้โศกแสบจากเขาดินน้ำน้ำเป็ดน้อย โอ้ย ยอดแสบของนางบ่ธรรมดา เด็เป็ดน้อยที่เฮาเบาะมือนั่น เด้ เป็ดน้อยเบาะใหม่ เป็ดเก็บไข่พี่น้อง เบาะเอาเอง ซุ่มใหญ่น่ะก็ไข่อยู่คู่มือคู่มือพี่น้อง โอ้เพิ่นเล่นน้ำบ้าตัวเพิ่นพื้น โอ้ เพิ่นได้เล่นน้ำในอ่างเพิ่นก็ไข่ โอ้ โอ้ ไปเบิ่งไข่เป็ดเพิ่นพี่น้องไข่บางใหญ่บางใหญ่ ป้าพี่น้อง ไข่เป็ดหังหนึ่งอันนี้คือไข่เป็ดก่าเนาะ
อืมเอาเป็ดออกลูก
ซาวกัวซาวกัวหน่วย
อุ้ยตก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 แตกตกแตก
ตัวนี้กะโห
ต้องอย่าหาได้
สองหังซาวปลายหน่วยคือกันพี่น้องจ๋า ขังแม่เพิ่นไว้เพราะว่าเพิ่น
เป็ดกะเข้าไปไข่นะ
แม่นเพิ่นอัน ผักซ้อนกันกับเป็ดกราบ
เป็ดไข่ ไข่เป็ดกะก็มีคือกันนั่นนี่ไข่เป็ดเก็บไข่แล้วก็นี่นี่ก็มี
อืม เออ
นี่นี่ก็มีเด้นั่นหน่วยบักใหญ่นะแม่นได้นะ
นี่ เออ
เด้นี่
เนี่ย
อุ้ย
เก็บใส่กระตาไว้
มาเฮือนมาซาน
เก็บสองมือนะ
มาอยู่เฮือนอยู่ซาน
สองมือได้เจ็ดหน่วยพี่น้อง เก็บให้ป้าเพิ่นป้าเพิ่นจะพัก
แม่น
แต่ตัวเองก็ได้ ผักได้แหน่แล้ว ยังผักอยู่ก็มี อันนี้ก็เป็ดเฮาในคอก สิมีรุ่นใหญ่แล้วก็รุ่นกลางแล้วก็รุ่นห้ามลงมา
แม่นได้อ่างบอลลินน้ำเพิ่นกะ
แล้วก็รุ่นน้อยแม่นเด้
หนูน้อยอยากไปลงอ่าง
<laughs> โชคแสบอยากไปเล่นน้ำมันเป็ด พูน <laughs> อยากลงบางแน่พูนความแสบของนางนะพี่น้อง <laughs> อยากลงเล่นน้ำ พูน
บ่ลงลูก
<laughs> บ่ลงได้ลูกน้ำเปื้อนได้ลูก
เปื้อนเปื้อน เปื้อนเปื้อนน้ำเปื้อนน้ำเปื้อน
บางแน่นะเป็ดเล่นอยู่นะ
เบิ่งแน่เป็ดนะเบิ่งแน่บ่ย่านบ่เป็ดนะ
อืม
โอ้เบิ่งแน่
อืมเป็ดของแม่ตากะ เอาเด้อันนั้นเป็ดเก็บไข่
แม่น
เป็ดเก็บไข่เขาก็มีแปดโตบ่
แม่นแปดโต
แม่ มีแปดโตผู้สอง
เป็ดกาเฮาหลายโตเฮาสิเริ่มเริ่มสิปล่อยออกน้ำแล้วแหละ
แม่ เป็ดกา
มันหลายโพด
เป็ดกาก็หลายโต
เออ น้องโซ่เบิ่งในน้ำเปื้อนลูก
ตัวใหญ่เขาก็สิ
มือขอเปลี่ยนน้ำจากมะลินลูก
ปล่อยออกน้ำพี่น้องให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ขายเป็นกิโลก็ได้พอได้ใส่ในครอบครัวเขาเอง
ขอ
ตกอยู่ประมาณสามสี่สิบนั่นแหละ
ขอขอขอเปลี่ยนน้ำจากมามาเล่นบัดนี้นะ
แม่นเดี๋ยวทางนี้ก็มี
ขอเปลี่ยนน้ำน้ำมันเปื้อนลูก
อืม
น้ำเปื้อน
โอ้เล่นน้ำอีพวก
ฝนตกมาข้อมันก็อยากเปื้อนแน่
แม่นอยากเปื้อนแน่พอช่วงฝนตกพี่น้อง
อืม
อันนี้รุ่นน้อยอันนี้พี่น้อง
เปื้อนแต่ทางนี้ได้ทางในทางในบ่ได้เปื้อนเพราะหลังคามุงไว้
แม่น ทั้งในทั้งหลังคาพี่บ่ได้เปื้อนเพิ่นก็ออกเล่นน้ำเป็นธรรมดาของเป็ดเนาะ อันนี้เป็ดน้อยอันนี้ โอ้ เป็ดน้อยเขาก็เบาะเอาเองพี่น้องจ๋าเบาะ ให้ไก่เบาะนี่ ให้ไก่ผักแล้วก็เบาะเอง
ระวังตีน
สองสี่หกเจ็ดตัวน้อยเจ็ดตัวตัวห้ามแปด ตัวห้ามน่ะเป็นเป็ดเก็บไข่เบิดพี่น้องแต่ยังบ่ฮู้ตัวผู้ตัวแม่ จักสิเป็นตัวผู้จักโตแล้วก็เป็นตัวแม่จักโตยังบ่ฮู้ เขาก็ยังบ่อีกอยู่ ว่าอยากได้ประมาณหวัง สามสิบเป็ดเก็บไข่เนาะน้องเมด
อืม
มันจังสิบริซื้อกินเลยอันนี้ก็ห้างของผลิต ห้างเป็ดน้อยตัวนั้นห้างเป็ดใหญ่ แล้วก็ไปเบิ่ง
เจ้าของหารเนาะ
ไปเบิ่งไก่น้ำกันอีกพี่น้องพอตาเพิ่นไปขอกไก่ นี่ก็คอกงัวเฮาพี่น้อง ไต่ไผ่ให้เพิ่นไต่ไผ่อันไหลยุงเขาแหละ น้องเม็ดกวาดเพื่องแป้นเกี้ยง ของงัวเฮากะ สะอาดดี น้องเม็ดกวาดเพื่องออก เกลี้ยงเป็นเติดเลย สะอาดสะอ้านดีเพราะว่า งัวเพิ่นกะ บ่มักเปื้อนปานใดหั้นนะงัวเฮากะ เพิ่นมักอยู่แบบสะอาด ไปเบิ่งไก่น้ำกันอีกพี่น้องจ้า นี่ไก่เฮากะขึ้นนอนแล้ว นี่ มีสองคอกพี่น้อง ไก่กับกำลังงามพี่น้อง กำลังเป็นบ่าวเป็นสาวเลย พอตามมาเกลือ หมดแล้ว อันนี้ก็ซุ่งไก่เพิ่น เพิ่นสานใหม่ เพิ่นได้สี่อันพี่น้องสานเมื่อวานนี่ อ่ะสานเมื่อวานนี่เมื่อคืนนี่ เจ็ดโมงเพิ่นจังได้ยา ป่านนี้ผัดพอดีอัน อันนั้นรอบเช้าเพิ่นจังได้แล้วเพราะว่ามันบ่แล้วเมื่อคืน นี่ก็ไก่แม่ลูกอ่อนเฮาพี่น้องนะ นอนเต็มเพิ่นเฮ็ดห่านหายเด้ เด้ พ่อตากับน้องมีดเฮ็ดห่านหายนอน อันนี้คอกไก่น้อยเฮา ด้านเทิง เด้ นอนเต็มอยู่พี่น้อง โอ้ไข่น้ำแล้วเนี่ย พ่อตาเพิ่นค้างใส่ไก่ผูเนาะตัวนี้ ค้างไก่แม่ใส่ไก่ผูแต่ว่าไข่แล้ว ตัวได้ลูกมันใหญ่เฮาก็แยกออกน้ำพี่น้อง แยกออกให้ ให้อันอันแม่เพิ่นไข่ใหม่ ยังขึ้นบ่ทันเบิดนี่นะ หาขึ้นคอนยังทันเบิดซ้ำ ซ้ำนี่แหละพี่น้องสภาพครอบครัวของแม่ตากะ ถึงกะบ่มีดอกพี่น้องบ่ได้ร่ำได้รวยเนาะแต่ว่าก็พอได้อัน พอได้อยู่ได้กินอะไรพี่น้อง เฮาก็บ่ได้อันมั่งมีร่ำรวยดอกแต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินในครอบครัวเฮาแหละ หาเช้ากินค่ำพี่น้อง แต่ว่า รีวิวให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชม อันนี้คือคอกไก่ อยู่พุ่นคอกเป็ด ฮะเพิ่นยัง หากิน สำน้อยสำกลาง อันนี้เป็นบ่าวเป็นสาวแหละพี่น้อง โฮมกันก็สิประมาณร้อยกว่านี่แหละพี่น้อง ร้อยปลายโตนี่แหละ ทั้งคอกอยู่เพื่อนเฮาเนี่ยก็สิโฮมกันก็สิประมาณสองร้อยกว่า เพราะว่าอยู่เพื่อนก็มี คอกหนึ่ง ยังขึ้นยังบ่ได้เบิดอยู่ ยังหาขึ้นคอกอยู่พูทางนี้ ยังอย่างหลายๆอยู่ หาขึ้นยังพันเบิด มาเบิ่งคอกอยู่เพื่อนเฮาอีกพี่น้อง อันนี้ก็น้องมีดเพิ่นบดหญ้า บดหญ้ามาเทให้งัว ทั้งหญ้าทั้งเพือง เทให้งัวกิน ไต่ไฟไหลยุงใหายพี่น้อง ได้พี่น้องอันนี้คือคอกไก่อยู่เฮือนเฮา นี่ คอกไก่อยู่ข้างข้างเฮือนเฮาเอง นี่ อยู่พี่ก็มีอยู่พุ่นก็มีพี่น้อง ไก่เฮากะ อยู่พี่สิเป็นคอกเก่าอยู่พุ่นน่ะคอกใหม่ แต่ว่าอยู่พี่ก็หลายโตเติบพี่น้องจ๋า นี่ เตรียมยานโอ้ เอ๊ะนอนเรียนกันหลายสาย โอ้ นี่ก็สิประมาณหาหกสิบ ในห้างไก่กระสุ่มพระตาสารไว้ ขังไก่ ห้างมันก็ขังไว้ให้มันไข่พี่น้อง พวกคนก็ยังบ่ได้พักเวียกเลยพวก เห็ดเวียกเรื่อยๆโซกแสวกับป่วนพี่น้องจ้ามาเด็กก็สมมาพักควรแล้วเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาหาดูครับส้มได้ไลค์สอยเสียสอยดันส่องแม่ต้านะเด้อพี่น้อง แล้วก็ส่องน้องมิดส่องวอต้าน้ำพี่น้องขอบคุณหลายๆถูกกำลังใจติดตามนะครับส้มมาตลอดพี่น้องสบายดีคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า